มาร์ควันนี้กินฮอทดอกไปก่อนนะ
โอเคครับ
นี่จ้ะลูก
น่ากินมากๆเลยครับ
กินให้อิ่มๆละจะได้มีแรงเรียนหนังสือไปเรียน
ครับ เออจริงด้วยแม่ครับพรุ่งนี้ผมจะไปเข้าค่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เรามาช่วยกันเตรียมของนะครับ
โอเคจ้ะลูก
แม่ครับเดี๋ยวผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ
โชคดีนะลูก
นักเรียนทุกคนฟังฟังฟัง อย่างที่รู้กันดีว่าพรุ่งนี้จะมีเข้าค่ายขอให้นักเรียนเตรียมแปรงฟงแปรงฟันชุดนงชุดนอนแล้วก็ใส่ชุดให้เป็นระเบียบด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งเรามีฐานผจญภัยขอให้ทุกคนเตรียมเสื้อสีดำมาด้วยนะทราบ
ทราบ
นี่เราตัดเพื่อนกันเถอะ ทำไมล่ะ เพราะว่าเธออ่ะมันเนิร์ดเกินไปตั้งใจเรียนเกินไปไม่เหมือนพวกเราที่เป็นนักเลงห้าวๆใส่คนอื่นตลอดเวลา ก็ได้
La muluku la nulia bulak muga.
พวกเธอเราขออยู่กลุ่มได้ไหมพอดีว่าพวกนั้นน่ะมันไล่เราออกจากกลุ่มเพราะว่าเราเนิร์ดอ่ะ
โอ๊ยไม่ต้องไปสนใจพวกมันหรอก พวกมันไม่ต้องการคนเนิร์ดเนิร์ดแบบเก่งๆแบบเธอไง พวกมันแบบเป็นนักเลงอะไรแบบเนี้ยมาอยู่กลุ่มเราเถอะ เพราะว่ากลุ่มเราตั้งใจเรียนกันมาก
งั้นขอบคุณนะ
เย้เราเปลี่ยนแล้วทุกคนไปกลับบ้านกันเถอะ
ทำไมพวกนั้นต้องทิ้งเราด้วยนะ
ไม่ต้องไปสนใจพวกมันหรอก มันก็แค่เพื่อนเก่าคนหนึ่ง อะไรที่เป็นอดีตก็ปล่อยผ่านไปเหอะ
ขอบใจที่ให้กำลังใจเรานะ เออเราขอติดรถไปด้วยได้ไหมไปส่งเราที่บ้านเพราะว่าวันเนี้ยคนขับเขาลาป่วยกันทุกคนเลยแล้วเราต้องเดินกลับเองอ่ะบ้านเราอยู่ไกลมาก 3-4 โลน่ะ
ได้สิเดี๋ยวให้บัสไปเอารถให้นะ
เย่ขอบใจนะ
บัสมาแล้วปาขึ้นรถกันเถอะมาร์ค
บ้านมาแล้วเหรอลูก
ผมกับคนนี้เป็นเพื่อนมาร์คเองครับ
อ๋อ สวัสดีจ้า อ่ะ มาร์คเข้าบ้านเนี่ยเถอะลูกมาเตรียมห้องกัน โชคดีนะจ๊ะ
ปะบอลกลับบ้านเรากันเถอะ
โปรดติดตามตอนต่อไป